การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคส่งมอบโครงการ PEA รักน้ำสร้างฝายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายสุเทพนิรหานีผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการและบำรุงรักษาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตหนึ่งภาคกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานในพิธีมีหน่วยงานราชการและประชาชนในพื้นที่ร่วมในพิธีณบ้านคลองชุมพลอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีโดย PEA ตระหนักถึงความเป็นอยู่ของประชาชนที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและสิ่งแวดล้อมรอบชุมชนจึงได้สร้างฝายชะลอน้ำเพื่อช่วยกักเก็บน้ำให้เป็นแหล่งอาศัยของสัตว์น้ำเป็นแหล่งน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคตลอดจนนำไปใช้เพื่อการเกษตรลดความรุนแรงของกระแสน้ำในลำคลองในฤดูฝนสำหรับในฤดูแล้งยังสามารถชะลอน้ำให้ไหลช้าลงและเก็บน้ำไว้เพื่อใช้ในการทำการเกษตรทำให้ชุมชนที่อยู่ด้านล่างหรือท้ายน้ำของลำคลองนี้มีน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภครวมทั้งใช้ในการเกษตรได้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปี
ไฟฟ้าเราเนี่ยนอกจากมีภารกิจในการขายไฟและจำหน่ายกระแสไฟฟ้าแล้วเนี่ยยังมีโครงการ ซี เอส อาร์ ทุกๆปี ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็สร้างฝายที่ตำบลสัมพันตาเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่นี้ได้มีน้ำใช้อุดมสมบูรณ์เราเอาวัสดุเก่าๆที่เราเหลือใช้เช่นเสาไฟหรือคอนที่หมดอายุการใช้งานแล้วแต่สภาพยังแข็งแรงเราก็มาทำเป็นฐานรากในการก่อสร้างแล้วถือว่าเป็นการใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินที่เหลือใช้เป็นประโยชน์นะครับ